บัตรใหม่ Operation riptide ของ Counter Strike ครับ แนะนำแค่ความคุ้มค่าบัตรหรือว่าจะซื้อยังไง จะทำยังไง ก็ตามรูปเลยครับ ก็ ถ้าเปิดวันแรกๆ ช่วงแรกๆให้ดูราคา นี่ที่ผมทำตามรูปไว้เลย ก็ประมาณว่า ถ้าช่วงนี้นะครับมี ยี่สิบห้า ดาว เอาดาวมาซื้อตั๋วครับ ก็จะมีสีแดงนี้คือเฉลี่ย ค่อนข้างดี เพราะมันมี สองตัวที่ราคาโอเค อันนี้ จะเป็นสีเหลืองนี่คือมันมีตัวหนึ่งที่ถูกครับ แต่ราคาจะแกว่งหน่อย แล้วก็ กล่องถ้าจะให้ชัวร์ที่สุดซื้อกล่อง กล่องใช้สองดาวในการซื้อครับ มันจะช่วงนี้ประมาณ เนี่ยครับ ยี่สิบถึงสามสิบ ยี่สิบ กว่าๆ แต่มันจะตกไปเรื่อยๆ แต่ถ้าอยากวัดดวงเลยนะ ก็เนี่ย ชุดสะสมของ สองอันนี้ สุ่มใช้สี่ สี่ดาวในการวัดดวง แล้วก็ถ้า ให้เทียบราคาให้เทียบจากเว็บนี้ครับ ซี เอส โก Stat แล้วก็ เหรียญจะอัปเกรดเป็นเงินทองกับเพชรครับ ก็คือ สามสิบสาม ดวงเงิน หกสิบหก ดวงทอง และก็ หนึ่งร้อย เพชร จะเปลี่ยนเหรียญตาให้ กิจกรรมนี้จะหมดภายในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ครับ สองพันยี่สิบสอง